สันติภาพส้นตีนอะไรครับแบบนี้ การวางทุ่นระเบิดสังหารเป็นสิ่งที่ทุเรศที่สุด โดยเฉพาะไทยและกัมพูชาต่างก็เป็นภาคีในอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งห้ามซื้อ ห้ามใช้ ห้ามผลิต ห้ามสะสม และต้องกำจัดเก็บกู้ทุ่นระเบิดทุกประการ ในระยะเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ว่ากันไป ซึ่งแม่งไม่ทำ นอกจากไม่ขจัดแล้วมันก็ยังวางต่อเนื่อง แล้วก็ไม่ต้องรับโทษใดๆทั้งสิ้นนะครับห้ามอย่างเดียวแต่ลงโทษอะไรมันไม่ได้ แต่สิ่งที่บัดซบกว่านั้นก็คือเราเองไม่ได้มีมาตรการใดๆครับ ว่าต้องกี่ขา กี่ชีวิต กี่คน กี่ครั้ง แล้วจะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ไม่ใช่แค่ประท้วงกับออกมาประณาม กระดาษ เอ สี่ จะปริ้นมาอีกเท่าไหร่ เซ็นไปเท่าไหร่ หรือจะพิมพ์ด่าใน Facebook อีกกี่คอลัมน์อีกกี่หน้า มันก็ไม่ได้รับโทษใดๆ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้สนใจ มันก็จะวางอยู่เรื่อยไประเบิดใส่ขาประชาชนใส่ขาทหารของเราอยู่เรื่อย และสักวันหนึ่งที่มันมีอาวุธที่รุนแรงกว่านี้ มันก็ย่อมจะทำมากกว่านี้ ในขณะที่ผู้มีอำนาจในการสั่งการและรับผิดชอบ ต่างก็โยนไปนู่นโยนไปนี่โยนให้คนนั้นคิดโยนให้คนนั้นทำโยนให้คนนั้นรับผิดชอบ ขอตั้งคำถามได้ไหมครับว่าการที่ท่านเป็นนักการเมือง คือเป็นตัวแทนประชาชน การที่ท่านเป็นรัฐมนตรี เป็นนายพล เป็นผู้มีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะให้ประชาชนอยู่รอดปลอดภัย หรือจะสั่งให้ใครไปตายไปสู้ แค่กล้าที่จะตัดสินใจ วางมาตรการและรับผิดชอบทำไม่ได้เลยเหรอครับ อย่างผมเป็นหมอ ถ้าผมไม่กล้าแบกชีวิตคนไข้ ไม่กล้าผ่าตัดให้คนไข้ ไม่กล้ารับผิดชอบของการผ่าตัดคนไข้ แล้วหมาตัวไหนจะทำครับ คนที่มีหน้าที่ที่จะต้องตัดสินใจและรับผิดชอบ ก็ต้องทำครับ ไม่ใช่โบยให้คนนู้นโบยให้คนนี้ ท่านมีหน้าที่ตัดสินใจและออกตัวรับผิดชอบให้ชัดเจน ไม่อย่างนั้นต่อให้เสียอีกกี่ขา ประชาชนตายอีกกี่คน ทุกคนก็จะออกมาพูดแต่ว่าท่านไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ ท่านเลยไม่ต้องรับผิดชอบอะไร การไม่ทำส้นตีนอะไรเลยต่างหากครับ คือการฆ่าประชาชนและทหารของตัวเอง พวกเราทั้งเรียกร้อง ขอร้อง กราบเท้าผมก็พูดมาแล้ว สิ่งที่ยังเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ ขอร้องเถอะครับ อย่าปล่อยให้เราอยู่กันอย่างสิ้นหวังอย่างนี้เลยครับ